เวลาจะเยียวยาทุกสิ่ง ก็เพราะว่ากาลเวลามันขับเคลื่อนทุกข์กับสุข แต่คนที่อยู่เหนือกาลเวลาได้ คือคนที่เข้าใจทั้งความทุกข์และสุข ที่แปลกไปไม่เหมือนคนอื่น ก็คือเข้าใจว่ามันเป็นภาวะที่อยู่ในกาลเวลา แต่เมื่อเราไม่ได้อยู่ในกาลเวลา เราก็ไม่ถูกทั้งความทุกข์และความสุขครอบงำ เราจะเห็นภาวะทั้งสองอย่างมันวิ่งวนอยู่อย่างนั้น สับสนวุ่นวายกระสับกระส่าย เวียนอยู่ในกาลเวลาที่พยายามกลืนกินอิสรภาพของเรา แต่ถ้าเข้าใจแบบนี้กาลเวลาก็จะไม่มีผลกับชีวิต แล้วกาลเวลากับชีวิตของเรามันก็คนละอย่างกัน ความทุกข์ก็ไม่ได้มีอิทธิพลเหนือเรา กาลเวลาก็ไม่มีอิทธิพลเหนือเรา